สวัสดีค่ะ พบกับข้าวมันไก่หน้ามอยเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะมาทำกากหมูเจียวกระเทียมนะคะ เอาไว้สำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะคะ มีขั้นตอนและวิธีการทำแบบไหน เดี๋ยวไปลงมือทำพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเริ่มจากมันแข็งนะคะ ที่เราซื้อมาจากตลาด มันแข็งนี้จะติดหนังนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะคะ เราก็จะมาขูด ล้างทำความสะอาดนะคะ ให้เรียบร้อย หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดหนังหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำหนังหมู มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าเล็กๆนะคะ เราจะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็หั่นมันแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ นำไปล้างอีกรอบนึงนะคะ วิธีล้างนะคะ เราก็ จะใส่เกลือไปอีกนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ จากนั้นเราก็จะเปิดน้ำล้างเลยนะคะ พอเราล้างกับน้ำส้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทออก เทน้ำออกนะคะ แล้วก็ล้างอีกน้ำหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราก็ล้างมันแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เอากระทะตั้งเตาเสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยมันแข็งนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอเราเอามันแข็งใส่กระทะแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ เหมือนต้มหนังหมูอะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เอ่อมันแข็งของเรามีรสชาตินะคะ เราจะต้มมันแข็งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ระหว่างที่เราต้มมันแข็งนะคะ เราก็จะคอยคนอยู่เรื่อยๆนะ หลังจากที่น้ำแห้งลงนะคะ มันหมูมันก็จะออกมาแล้วตัวมันนี่มันก็จะเจียวมันมันเองนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มออกมาเยอะแล้วนะคะ เวลาเจียวนี้เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆนะค่ะ หลังจากที่เราเจียวมันแข็งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้มันแข็งของเราก็เริ่มเหลืองแล้วก็ลอยแล้วนะคะ จากนั้น ประมาณนี้พอนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ช้อนเอามันแข็งขึ้นจากน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราจะพักกากหมูกับน้ำมันนี้ให้เย็นก่อนนะคะ และหลังจากที่น้ำมันกับกากหมูนี้เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราจะนำกลับมาเจียวใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้กากหมูของเราก็เริ่มพองขึ้นเยอะแล้วนะคะ กากหมูของเราก็พองได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้นนะคะ หลังจากที่เราทอดกากหมูรอบที่สองแล้วสังเกตได้ว่ากากหมูของเราจะฟูมากเลยนะคะ หลังจากที่เราช้อนกากหมูขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะเอากระเทียมที่โขลกไว้เนี่ยค่ะ ลงไปเจียวเลยค่ะตอนนี้กระเทียมของเราก็เริ่มเหลืองเป็นสีทองแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอากากหมูนี้เทลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ให้ปิดแก๊สเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้กระเทียมเจียวแบบฟูๆแล้วนะคะ